สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้พี่ที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลยค่ะ รูปแบบการตกแต่งค่ะสไตล์สุลต่านดูไบนั่นเอง วันนี้ต้นแบบค่ะ รถที่พาไปพี่ๆได้ชมเป็น Ford Everest Titanium Plus ขับ สี่ รุ่นนี้ค่ะเป็นเทอร์โบคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้เป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์ค่ะ มาพร้อมอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดต้องการเพิ่มมิติกระจังหน้าสามารถเลือกเปลี่ยนสีตัวอักษรได้นะคะ จะเป็นเอ่อสามมิติเพิ่มนะคะ เพิ่มเติมส่งสีตัวอักษรก็เพิ่มได้เลย ไฟ แอล อี ดี สาม จุดที่กระจังหน้ามีมาให้นะคะ พร้อมกับกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวนี้ และตัวนี้แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องด้วย สามร้อยหกสิบ องศาที่กระจังหน้าแบบนี้ เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องเลย ไฟหน้าค่ะ Matrix แอล อี ดี มาพร้อมระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันไฟแยงตาไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมาให้พร้อมกับระบบ Auto High Beam เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ สำหรับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะก็เปลี่ยนเป็นชิ้นงานนะคะของชุดแต่ง Victor นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ทำเป็นชิ้นงานสี เดียวกับตัวรถดำเงานั่นเอง ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go มีมาให้ครบเลย คิ้วล้อค่ะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Victor นะคะ แล้วก็ล้อแม็กค่ะ คันนี้ทำการเปลี่ยนล้อนะคะ เป็นขนาดรอบวงคือ ยี่สิบ นิ้วแม็กที่ลูกค้าเลือกนะคะ เป็น ดับเบิลยู แซด นั่นเองค่ะ แล้วก็จับคู่วันนี้ตังยางโตโย เอ ที นะคะ ยาง All Terrain นั่นเอง ซีรีส์ยางวันนี้จะเป็น สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ พร้อมกับคันนี้ค่ะ สไตล์สุลต่านดูไบจะพลาดได้ไงกับการโหลดนะคะ คันนี้ทำการโหลดค่ะ หน้า สอง นิ้วด้านหลัง สอง นิ้วค่ะ เปลี่ยนโช้ค Profender นะคะ โอ อี เอ็ม สองจุดศูนย์ เปลี่ยนลูกหมากนะคะ และเปลี่ยนปีกนกนั่นเองค่ะ ทุกจุดที่ตัดกับสีรถค่ะ แน่นอนเลย Ford Everest นะคะ เน้นความหรูหรา ก็ทุกจุดที่ตัดกับสีรถเป็นโครเมียมมาเลยจากโรงงานค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถระบบ Blind Spot มีมาให้เลย ราวหลังคาทรงแนบสีเงินก็มีมาให้พร้อมกับบนหลังคาค่ะ Moonroof นะคะ ตัวขับสี่ก็คือจะมีมาให้แบบนี้นะคะ ถูกใจสไตล์เอ่อชอบท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มือเปิดโครเมียมพร้อมระบบ Smart Keyless Touch เพื่อล็อกรถกำเพื่อปลดล็อกนะคะ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวอะคริลิกด้านข้างค่ะ บันไดข้างชายบันไดสีเงินค่ะ เอกลักษณ์ช่วงล่างเป็นหวัดลิงนะคะ เฉพาะ Ford Everest เลยค่ะ ยึดเกาะถนนพร้อมกับทำให้ลดอาการโคลงด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ สวยๆ แน่นอนไฟท้าย แอล อี ดี Signature มีมาให้เลยจากโรงงานพร้อมอะคริลิกค่ะ คาดท้ายคำว่า Everest สีโครเมียมแบบนี้ ตัวไฟเอ่อตัวกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้ฝาท้ายไฟฟ้าเบาะแถวที่ สาม ปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ สเกิร์ตท้ายพร้อมท่อคู่ทั้งซ้ายและขวา รูปแบบของท่อคู่วันนี้ก็เลือกเป็นรูปแบบ Infinity นั่นเอง ไฟตัดหมอกหลังค่ะ ระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกมีมาให้ครบเลย ในส่วนของวันนี้ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบและถูกใจนะคะสำหรับการตกแต่งสไตล์วัยรุ่นดูไบนะคะ แบบนี้ก็สามารถทักหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องแต่งกับเฉพาะ Everest Titanium ขับ สี่ เท่านั้นนะคะ สามารถนำไปแต่งได้กับ Ford Everest ทุกรุ่นเลย พี่ๆท่านใดต้องการตกแต่งแบบนี้ พร้อมกับรถป้ายแดงนะคะ ก็สามารถติดต่อหาเก่งกี้ได้ หรือถ้ามีรถ Ford Everest อยู่แล้วก็สามารถแต่งรูปแบบแบบนี้ได้เช่นกันติดต่อหาเก่งกี้ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แล้วด้านล่างค่ะ เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ส่วนตัว ไลน์ โอ เอ ทักได้ทุกช่องทาง แล้วก็สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากเอ็นดูเก่งกี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้าว่าเก่งกี้จะนำรถรุ่นไหน และรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกันสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย